เพื่อนๆนะวันนี้ผมจะพามาพบกับผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ คุณป้าชื่ออะไรนะครับ
รู้สึกกับแม่
บุญสุขกับแป้งอาการของคุณป้าเนี่ยเป็นยังไงครับ
เจ็บข้อเท้า
เจ็บข้อเท้านะครับโทษนะครับทุกท่าน
ข้อเท้า
เจ็บข้อเท้าเนี้ย
มันปวดแล้วก็มันเจ็บเดินไม่ได้
ปวด เจ็บแล้วเดินได้ไหม
เดินได้แต่
เดินได้แต่ไม่
สักพักหนึ่ง
ถนัด เดินไปก็หยุดไป
ค่ะ
ทีเนี้ยผมถามว่า ได้ทานข้าวออเลิฟเนี่ย ประมาณเท่าไหร่แล้วประมาณ
สามมื้อสามมื้อ
3 มื้อ
สองครั้งหมู
แล้วตอนนี้อาการเป็นไงครับ
ดีขึ้น
ดีขึ้นมาก
มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยโอ้แล้วอาการแรกเลยอาการแรกที่ทานข้าวไปมื้อแรกเนี่ย
เจ็บ
เจ็บ
เมื่อวานนี้ปวดมาก
อ๋อ
เจ็บจน
ยอดมากๆเลยแสดงว่า
นึกว่า จะไปหาหมอ
ข้าวเนี่ยไปทำปฏิกิริยาในส่วนที่เราเจ็บที่เราปวด
หน้า หน้า
ให้กระทุ้งออกมาเพื่อรักษาอาการเพียง3
ใช่
มื้อเห็นผลว่าส้นเท้าเนี่ยที่ปวด
จับ จับ ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วตอนนี้เดินคล่องแล้ว
เดินคล่อง
ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บ
โอ้สุดยอดมากครับเพื่อนๆครับ
มันก็เจ็บถ้าเราไม่ไป แตะมันก็ไม่เจ็บแต่เดินก็ไม่เจ็บ
แต่ยิ่งทานต่อไปก็ยิ่งหาย
ใช่
ยิ่งทานต่อไปมันก็เบาขึ้นจะหายปกติ
นั่นแหละที่ได้มา
โอ้สุดยอดมากๆเลยวันนี้มาที่ศูนย์บะพยอมในเพื่ออะไรครับ
เพื่อจะรักษาที่เจ็บเท้าให้หายเลย
ให้หายเลย แล้วก็เอาไปบอกต่อคนอื่นด้วยได้บุญนะครับสร้างบุญสร้างกุศลนะครับโอ้สุดยอดมากเลยครับขอบคุณคุณป้ามากเลยครับสวัสดีครับ
จ้า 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 ดีจ้า